ขั้นตอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ ยังไม่มีการปะทะเหมือนเมื่อวาน นี่คือภาพล่าสุดแต่ถ้าย้อนไปดูพฤติการของเมื่อวาน มันจะเริ่มเข้ารูปเหมือนเมื่อวานหรือไม่ นี่คืออีกหนึ่งพฤติการเยี่ยงโจร อันนี้เป็นการลักทรัพย์ เห็นไหม
อื้อฮือ
ดึงเอาลวดหนามไป แล้วเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาไม่ทำอะไรเลยฮะ
อ้อ
เห็นไหม คุมคนของคุณให้ได้สิทหารกัมพูชาแทนที่จะจัดการคนของตัวเอง
ปล่อยเฉย
แล้วในเหตุการณ์เมื่อวานครับย้ำนะเหตุการณ์เมื่อวาน คือม็อบเขมรเนี่ยวางแผนกันมาเตรียมการกันมาชัดเจน ชัดเจนครับเพราะว่าทหารกัมพูชาเหมือนรู้เห็นเป็นใจ แล้วจริงๆเนี่ยมีคณะผู้สังเกตการลงมาก่อนจากนั้นถอนกลับไปแป๊บเดียวเกิดเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นมวลชนมา ไม่ใช่มวลชนแบบออร์แกนิกแบบธรรมชาติ มาพร้อมกับมือถือเตรียมไลฟ์แล้วหลังจากนั้นพอเกิดเหตุคุณมาเน็ตออกแถลงรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงบิดเบือน เป็นกระบวนการ แล้วดูไม้ใหญ่ๆไม้ยาวๆที่เอามา เป็นสิ่งเทียมอาวุธทั้งนั้น แล้วที่เห็นพระ ที่เห็นพระเมื่อวานฮะ ล่าสุดวันนี้ สื่อไทยแล้วก็ทหารไทยเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่า ใช่พระจริงหรือเปล่า
อื
นะ
ม
พระเขมรที่นำม็อบให้ไปศึกมาก่อนแล้วสมัครเป็นทหารแล้วมาสู้กับทหารไทยเลยดีกว่า พลตรีสุรวิทย์ แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่ง พูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ค่ะ
เพราะมีข้อสงสัย กองทัพบกทันกระแส นะ สงสัยว่าเนี่ย ที่คลองจีวรสีเหลืองอ่ะ กับทหารกัมพูชาคนนี้ ทำไมมันหน้าตามคล้ายกันจังเลย
เป็นพระแต่งหรือเปล่า
เออทำไมมันคล้ายกันขนาดนี้
ช่วยกันดู คล้ายไหม
นะ คือตอนเช้ายังเห็นเป็นทหารอยู่ด้านบน
อะฮะ
แต่ตอนบ่าย
เป็นพระแล้วค่ะ
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
เอ
เราก็ยังยืนยันไม่ได้นะ
๊ อืม
นี่ฮะน่าสงสัย
<chuckles>
กัมพูชาเนี่ยมีทั้ง ขว้างไม้ก้อนหินหนังสติ๊ก ฝ่ายตำรวจไทยแจ้งเตือน แล้วก็ใช้แก๊สน้ำตากระสุนยาง นะแล้วตำรวจไทยเนี่ยบาดเจ็บด้วยนะ ตำรวจไทย ตำรวจสระแก้ว ที่อยู่แนวหน้าฮะนี่ครับ นี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนะฮะ โดนฝั่งกัมพูชาเนี่ย ขว้างปาหรือยิงหนังสติ๊กมา นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานฮะ
ต่อต่อต่อไอ้ตัวนี้ตอนนี้เลย
นี่คือตำรวจไทยที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยจากการเดินไปเจรจา แล้วจบด้วยแก๊สน้ำตาได้อย่างไร สถานีตำรวจภูธรคลองลึกฮะสรุปเหตุการณ์ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีการเจรจามีการประกาศแจ้งเตือนเป็นลำดับ แก๊สน้ำตายิงกระสุนยางแล้วก็ฝั่งโน้นก็มีการขว้างกลับมาด้วย นี่ขว้างไป เพื่อให้ทางโน้นเนี่ยสลายตัวออกไป ไม่เข้ามารื้อแนวลวดหนาม แล้วหยุดความคุ้มคลั่ง เพราะว่ามีการทั้งขว้างปาทั้งยิงหนังสติ๊ก ใส่เจ้าที่ไทยจนได้รับบาดเจ็บเมื่อสักครู่นี้ ทุกอย่างจากเบาไปหนัก เจรจาชี้แจง แล้วจึงตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตาและกระสุนยางฮะ แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมาหน้าแนวแล้ว ที่เจ้าที่ไทยย้ำกัน จะสังเกตเห็นว่าต่อไปนี้ความเห็นผมนะ เวลาที่เราเผชิญกับ วิธีการเอามวลชนเป็นโล่มนุษย์นำหน้า ไทยเราก็ใช้ตำรวจ
ค่ะ
ฝ่ายปกครองแล้วก็ทหารคุม
ค่ะ
สนับสนุนช่วยเหลือ แต่ปฏิบัติการแบบควบคุมฝูงชนตามกฎหมายไทย
อืม อืม
ไม่มีการใช้อาวุธกระสุนจริง
ใช่ ๆ
นะ แต่ถ้าเจอกับอริราชศัตรูเป็นทหารด้วยกันมีอาวุธ
ค่ะ
อ่ะมึงก็เจอกับอาวุธเหมือนกัน
เราก็ใช้ทหารค่ะ
ก็ใช้ทหารใช้อาวุธจริงเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วถ้ากัมพูชาใช้ลูกยาว ก็คือยิงระยะไกล
อือฮึ
ประเภทยิงใส่พลเรือนก็เจอกับ เอฟ สิบหก เจอกับกิฟเพนด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สมน้ำสมเนื้อ แล้วสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดก็คือพื้นที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่เกิดเหตุตรงนี้ คือแผ่นดินไทย
ถูก
ในกองทัพบกทันกระแสครับ ที่มีการปั่นกระแสในกัมพูชา อ้างว่าคนกัมพูชาออกไปปกป้องที่ดินตามกฎหมายของตนจากการถูกละเมิดโดยฝ่ายไทย ที่โฆษกรัฐบาลกัมพูชา ทางการกัมพูชาเอาไปปั่นต่อเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่คือความจริง
แล้วก็ไล่เลียงทุกประเด็นค่ะ ความจริงก็คือจุดเกิดเหตุบ้านหนองหญ้าแก้ว เป็นเขตประเทศไทยที่กัมพูชาล้ำเข้ามาอยู่อย่างผิดกฎหมายนะคะ เป็นเขตประเทศไทย ดังนั้นการใช้กฎหมายไทยก็เป็นไปตามอำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทหาร อย่าบิดเบือน การใช้กระสุนยาง ระเบิดควัน และเครื่องเสียง ก็เป็นไปตามหลักสากลนะคะ เจ้าหน้าที่กัมพูชานั่นแหละที่ไม่จริงใจในการแก้ปัญหาการชุมนุมของฝ่ายตนเอง ชาวกัมพูชาเนี่ยปล่อยให้เข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยได้ยังไง
อืม
และสุดท้ายกัมพูชาก็บิดเบือนค่ะ สร้างภาพว่าตัวเองเป็นผู้แสวงสันติภาพ ติดแฮชแท็กอย่าเชื่อกัมพูชา ติดแฮชแท็ก Never Trust Cambodia ค่ะ
แล้วก็ข่าวกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างเป็นทางการฮะก็ชี้แจงสถานการณ์คือไล่เลียงย้อนกลับไปตั้งแต่ความตกลงหยุดยิงแล้วแนวทางปฏิบัติร่วมกัน แต่กลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยละเมิด เหตุการณ์ปะทะ มีคอฟอไทยบาดเจ็บสี่นาย
ค่ะ
ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยคือหนึ่งในสี่
ค่ะ
แม่ทัพภาคที่หนึ่งกำชับกำลังพลทุกนายปฏิบัติอย่างระมัดระวังและตอบโต้อย่างเหมาะสมถ้ามีการฝ่าฝืนจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดทีนี้
อืม
เนี่ยแล้วก็ทางผู้ว่าบันเตียเมียนเจย ได้รับทราบข้อเสนอของจังหวัดสระแก้วแล้ว
ค่ะ
เพราะผู้ว่าสระแก้วแจ้งไปแล้ว ก็คือ พื้นที่อธิปไตยไทย หลังจากนี้ให้สระแก้ว ย้ายออกไปให้กัมพูชาย้ายออกไปเอาทรัพย์สินออกไปด้วย ไม่เช่นนั้นสามสิบวันไทยเราเข้าปฏิบัติ แต่ในขณะนี้แค่วางรั้วลวดหนาม ก็มีการจัดกำลังพล เป็นพลเรือนเอามานำหน้าเป็นโล่มนุษย์แล้วก็เคลื่อนไหวเพื่อยั่วยุให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วระดับรัฐบาลก็เอาภาพนี้เอาไปขยายบิดเบือน แล้วก็ข่าวกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างเป็นทางการฮะก็ชี้แจงสถานการณ์คือไล่เลียงย้อนกลับไปตั้งแต่ความตกลงหยุดยิงแล้วแนวทางปฏิบัติร่วมกัน แต่กลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยละเมิด เหตุการณ์ปะทะ มีคอฟอไทยบาดเจ็บสี่นาย
ค่ะ
ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยคือหนึ่งในสี่
ค่ะ
แม่ทัพภาคที่หนึ่งกำชับกำลังพลทุกนายปฏิบัติอย่างระมัดระวังและตอบโต้อย่างเหมาะสมถ้ามีการฝ่าฝืนจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดทีนี้
อืม
เนี่ยแล้วก็ทางผู้ว่าบันเตียเมียนเจย ได้รับทราบข้อเสนอของจังหวัดสระแก้วแล้ว
ค่ะ
เพราะผู้ว่าสระแก้วแจ้งไปแล้ว ก็คือ พื้นที่อธิปไตยไทย หลังจากนี้ให้สระแก้ว ย้ายออกไปให้กัมพูชาย้ายออกไปเอาทรัพย์สินออกไปด้วย ไม่เช่นนั้นสามสิบวันไทยเราเข้าปฏิบัติ แต่ในขณะนี้แค่วางรั้วลวดหนาม ก็มีการจัดกำลังพล เป็นพลเรือนเอามานำหน้าเป็นโล่มนุษย์แล้วก็เคลื่อนไหวเพื่อยั่วยุให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วระดับรัฐบาลก็เอาภาพนี้เอาไปขยายบิดเบือน กองทัพบกมีการชี้แจงชี้แจงตอกย้ำฮะ ว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอยู่ในเขตไทย การที่กัมพูชาบุกรุกเข้ามาก่อจลาจลบนแผ่นดินไทยเป็นการกระทำผิดกฎหมาย ยืนยันการดำเนินการของฝ่ายไทยเป็นไปตามหลักสากลใช้เจ้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครอง แล้วที่สำคัญ พบว่าเจ้าหน้าที่ทหารของกัมพูชา ที่ร่วมในเหตุการณ์มีท่าทีสนับสนุนการจลาจล
อืม แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะ หลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยฝ่ายกัมพูชายังได้ออกแถลงการบิดเบือนข้อมูลด้วยนะคะ แบบนี้เป็นการแสดงถึงเจตนาของฝ่ายกัมพูชา ในการใช้ประชาชนออกหน้า แล้วรุกล้ำดินแดนของประเทศไทย
ครับ
และเป็นความไม่จริงใจในการแก้ปัญหาพื้นที่ชายแดนตามข้อตกลงหยุดยิงค่ะ
และนี่คือภาพเมื่อวานนะครับเป็นภาพมุมสูงคือหนึ่งที่อ้างว่าออกไปปกป้องที่ดินของตนเองเป็นความเท็จนี่มันที่ดินของประเทศไทย มีการพูดคุยยอมรับโดยฝ่ายกัมพูชาแล้วด้วยซ้ำ แล้วสองเจ้าที่ฝ่ายไทยยิงกระสุนยางและระเบิดควันเนี่ย ก็คือการ สลายการชุมนุมควบคุมสถานการณ์แล้วก็มีเครื่องเสียง ทำลายแก้วหูและสมองนะความถี่สูงอะ
อืม ค่ะ
ไม่มีอาวุธเคมีไม่มีอะไรฮะ แล้วประนามกัมพูชาที่ไม่จริงใจกับการแก้ปัญหาแล้วประนามผู้ชุมนุมกัมพูชาที่พยายามใช้ความรุนแรงกับฝ่ายไทยก่อน แล้วก็สุดท้าย กรณีที่มาเรียกร้องให้ไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงเนี่ย ฝั่งกัมพูชาเองต่างหากที่ไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงยั่วยุสนับสนุนให้มวลชนมาลุกล้ำดินแดนบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นทางการไทยยืนยัน ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายตามกระบวนการตามขั้นตอน เจรจาแล้วแจ้งเตือนควบคุมจลาจลตามหลักสากล อันนี้คือคำยืนยันจากทางกองทัพนะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเหตุแบบนี้ในประเทศอื่นนะ
ค่ะ
เอาลองไปดูก็ได้ในสหรัฐก็ได้อะ
อืม
ถ้าจลาจลแบบนี้สหรัฐทำยังไง
อืม
หนักกว่าไทยอีก
หนักกว่านี้เยอะค่ะ
นะ แล้ววันนี้ทางโฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งฮะ ก็ออกมาชี้แจงพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์ เหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วเมื่อวานนี้ ทำให้เห็นเลยว่ากัมพูชาจริงใจหรือไม่ กติกาข้อตกลงที่ผ่านมา เจ บี ซี สองครั้ง อาร์ บี ซี โดยกองทัพภาคที่หนึ่ง หนึ่งครั้งและที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการพิสูจน์ความจริงใจไงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว กลับเป็นกัมพูชายั่วยุใช้มวลชนใช้เด็กใช้พระ ไม่ใช่เรื่องที่อารยประเทศทำกันนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วหรือบ้านหนองจานที่ผ่านมาเป็นบทพิสูจน์ความจริงใจของฝั่งกัมพูชาให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วการจะนำมาซึ่งการยั่วยุโดยใช้มวลชน ใช้เด็กใช้ผู้หญิงใช้พระสงฆ์มันไม่ใช่เรื่องของอารยประเทศเขาปฏิบัติต่อกันผมขอประณามไปถึงผู้นำของประเทศกัมพูชาที่ท่านปล่อยให้เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่อธิปไตยของไทยผมขอยืนยันว่ามันคือพื้นที่อธิปไตยของไทย มันผมขอประณามซ้ำไปยังผู้นำฝั่งกัมพูชาที่ใช้เด็กผู้หญิงใช้พระสงฆ์มายั่วยุอย่างต่อเนื่องต้องการสร้างภาพลักษณ์การปฏิบัติการทำร้ายออกไปผมก็ขอเรียนว่าเราไม่ได้หลงทางเรารู้เราทราบว่าเขาจะใช้วิธีนี้
และนอกจากนี้พลตรีสุรวิทย์ยังเปิดเผยอีกด้วยฮะว่าคือกัมพูชาเนี่ยเหมือนเตรียมการเป็นพล็อตเอาไว้เลยเตรียมป่วนเหมือนเป็นการละคร นอกจากพาคณะผู้สังเกตการลงไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นพอเดินทางกลับเอาเด็กมาเอาพระมาเอาผู้หญิงเอาวัยรุ่นเข้ามาครับ
แล้วเขาก็เดินทางกลับไป หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นตามภาพข่าวพระเด็กผู้หญิงวัยรุ่นเข้ามาที่พื้นที่ผมถามว่านั่นคืออะไรพอผู้สังเกตการออกผมกำลังจะบอกว่านั่นคือละคร สิ่งที่ท่านเห็นฝั่งเราคือเรื่องจริงแต่ฝั่งโน้นละครละครครั้งที่หนึ่งละครเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามนะครับสร้างละครไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถามความจริงใจไปสู่ผู้นำ ฝั่งกัมพูชานะครับในข้อตกลงต่างๆอย่าให้เป็นแค่กระดาษ อย่าให้เป็นแค่คำเขียน มันต้องนำมาสู่ ภาคปฏิบัติ
นี่ฮะการละครบอกเลย มีเด็กมีผู้หญิงเตรียมมาเลยแล้วล่าสุดวันนี้ก็เอามาแล้วนะ
มาอีกแล้วค่ะ
เริ่มขนเด็กมาแล้วนะ
มีเด็กด้วยใช่
ท่านแม่ทัพท่านโฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย ยังตำหนิฝั่งกัมพูชานะ เพราะว่าหลังเกิดเหตุ เอาคณะ ไอ โอ ที ลงอีกรอบนึง
อืม
หลังจากเกิดเหตุแล้วไง
ผู้สังเกตการณ์
ช่วงค่ำไง
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองไปฟังเพิ่มเติมฮะ
เราเป็นผู้ใหญ่ใจดีมามากแล้วเป็นมาตลอดที่ผมบอกถึงความจริงใจหลังจากเหตุการณ์สถานการณ์เมื่อตอนเย็นจนถึงหัวค่ำกัมพูชานำคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่มาอีกหนึ่งครั้งตอนเวลาหนึ่งทุ่มผมถามว่าคืออะไรท่านพาเขามาดูแล้วท่าน ลุกล้ำเกินอำนาจผมจะบอกว่าแนวลวดหนามนั่นคืออธิปไตยของไทย ไอ โอ ที ไม่มีสิทธิ์ที่ท่านจะเดินเข้ามาถึงแนวลวดหนามเพราะนั่นคืออธิปไตยของไทยข้อตกลงของการปฏิบัติงานของ ไอ โอ ที ทั้งสองประเทศ ผมฝากไปถึงผู้แทน ไอ โอ ที ด้วยนะครับอธิปไตยของใครก็ของใครเหมือนที่ผมบอกเป็นมอตโต้ของโฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งก็คือ ผมยืนยันว่าแผ่นดินของเราก็ต้องเป็นแผ่นดินของเราต่อไปนะครับ
แผ่นดินของเราต้องเป็นแผ่นดินของเราต่อไป แล้วยืนยันว่าแนวปฏิบัติหลังจากนี้ยกระดับมาตรการเข้มข้นกว่าเดิมอีกครับ
บางคำถามถามว่าจะปฏิบัติอะไรต่อถ้าตามที่ผมเรียนนะ วันนี้เรายกระดับมาตรการความเข้มข้นขึ้นมาแล้ว เราจะไม่ยอมให้ท่านยั่วยุหรือละเมิดอธิปไตยของไทยเมื่อท่านละเมิดเราก็ใช้มาตรการตามที่ผมเรียนไปด้วยกองร้อยควบคุมฝูงชนที่เราออกแบบไว้ครบถ้วนแล้วเราได้เสริมกำลังเข้ามาการบันทึกภาพถ่ายการใช้เครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้ท่านนำไปบิดเบือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากละเมิดจับกุมได้จับกุมทันทีผลขึ้นรถผู้ต้องหานำเข้าดำเนินคดีฝั่งไทยใช้กฎหมายสูงสุดที่กำหนด
ใช้กฎหมายเต็มที่เป็นไปตามกฎหมายแล้วจี้ถามไปยังผู้นำเขมรนะฮะ ผู้บริหารผู้ผบทหารของเขมร อยากให้สถานการณ์มันคลี่คลายหรืออยากเปลี่ยนสนามการค้ากลับไปเป็นสนามรบฮะ
ผมกำลังจะเชิญท่านประชุม อาร์ บี ซี ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สัปดาห์หน้าฝากไปท่านผบ.ภูมิภาคทหารที่ห้าขอให้สถานการณ์มันเหมาะสมกับการเจรจาขอความจริงใจที่ท่านรอพูดคุยกับเราอยู่เพื่อพี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศผมไม่อยากใช้คำว่า ยี่สิบสามสิบ ปีเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าท่านต้องการจะเปลี่ยนกลับไป หรือใช่หรือไม่ มันสาระประชุมหลักๆก็จะมีอยู่สี่เรื่องนะครับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
วันนี้นี่มาเข้มเลยนะฮะ แนวทางตกลงร่วมกันแล้วเนี่ยปราบสแกมเมอร์เก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม ค่ะ
เจรจากันเขตอธิปไตยไหนใช้กฎหมายนั้นแล้วทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ทางตำรวจฮะวันนี้เตรียมความพร้อมเพราะกำลังหลักคือตำรวจ พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผบตรวันนี้ลงพื้นที่ฮะ แล้วประชุมกับผู้เกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะสรุปเมื่อวานนี้แล้วเตรียมแผนวันนี้
ก็มีความห่วงใย
แนวปฏิบัติเบื้องต้นคือ
เหตุการณ์ที่เกิด
จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
นะครับ
แนวทางการปฏิบัตินี้เรายึดหลักอะไรกันนะครับสำหรับการปรับ
ก็ ใช้กฎหมายครับ ต่อไปนี้ถ้ามีการบุกรุกก็จะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับเท่ากับว่าเราจะมีความเข้มข้นเรื่องของการบังคับใช้คดี
บังคับใช้กฎหมายใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเหมือนว่าเราดำเนินการตั้งแต่ขั้นต้นจากบอไปหาหนักไหมครับเพราะเห็นว่าก่อนหน้า
นี่คือล่าสุดของสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว
ค่ะ
บนพื้นที่อธิปไตยไทย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ